มาันนี้ดีกว่านะคะเป็นโรงแรมสุดชิกเลยแล้วก really ็แปลกที่สุดเลยนะคะเขาเรียกว่า Jumbo Stay Hotel นะคะเขาเอาเครื <OM C> ่องบิน Jumbo มาทำเป็นโรงแรมสุดชิกเลยละค่ะ วันนี้ไฮเซอ h a ฮาร์ i n น็นะคะขอพาทุกคนไปเจอกับโรงแรมสุดเก๋ที่ไม่เหมือนที่ใดในโลกนั่นก็คือ Jumbo Stay Hotel ที่ดัดแปลงมาจากเครื่องบินโดยสารทั้งลำเลยนะคะที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำออกมาเป็นโรงแรมได้อย่างสวยงามและเป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยล่ะค่ะ at jumbo stay you are guaranteed a unique and different experience Welcome to one of the coolest places to stay in the world. Here you can spend the night on board a real jumbo jet on the ground. Choose between staying in a nice bedroom with shower and toilet in the hall, or in the cockpit suite with a panoramic view of the airport, or how about one of? จัมเบอร์สตีโฮเทนั้นตั้งอยู่ใกล้ๆกับสนามบินสต็อกโฮล์มอัลนด a าแอร์พอรในประเทศสวีเดนนะคะซึ่งกระดับแปลงมาจากเครื่องบิน Boeing 457ที่ปลดประจำการแล้วแล้วก็เปลี่ยนในช่วงห้องเครื่องยนต์ให้กลายเป็นห้องนอนจำนวน33ห้องให้แขกมาเข้าพักครั้งแรมกันได้โดยผู้ก่อตั้งโรงแรมแห่งนี้นะคะก็คือออสการ์ดิออสนะคะนักธุรกิจผู้ทุ่มทุนถึง1.5ล้านปอนด์แล้วก็ใช้เวลากว่า 6เดือนนะคะในการเนรมิตเครื่องบินให้กลายเป็นโรงแรมซึ่งแต่เดิมนั้นเขาอยากจะเปิดโรงแรมใกล้ๆสนามบินเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่เมื่อมาเจอกับเครื่องบินลํานี้ในก็ในแล้วนะคะทําเครื่องบินเป็นโรงแรมไปเลยดีกว่าเพราะมันจะดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกด้วยละค่ะ ปัจจุบันนะคะเครื่องบินลำนี้ก็ตั้งอยู่ห่างจากสนามบินเพียงแค20่20เมตรอยู่ข้างๆแท็กซี่รันเวย์เลยทีเดียวซึ่งแขกที่มาพักก็ต่างตกตะลึงเมื่อเห็นภายในที่ตกแต่งออกมาอย่างสวยงามโดยจุดที่สวยที่สุดของโรงแรมนั้นก็คือห้องนักบินนะคะที่ปัจจุบันก็ใช้เป็นห้องนอนสำหรับแขกที่จะทำให้พวกเขาได้บรรยากาศสุดพิเศษไม่มีใครเหมือนซึ่งห้องต่างๆในโรงแรมนั้นก็จะแตกต่างกันไปตามตำแหน่งในเครื่องบิน โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่320ปอนด์ต่อคืนและก็ยังมีร้านอาหารและล o u n ์ที่ดัดแปลงมาจากเก้าอี้โดยสารของเครื่องบินให้แขกได้ไปนั่งดื่มพักผ่อนเพื่อผ่อนคลายนอกจากนี้นะคะภายนอกของล้าก็ยังเปิดให้แขกโรงแรมได้เดินชมวิวบนปีกเครื่องบินได้ด้วยที่พิเศษสุดๆคือโรงแรมแห่งนี้ค่ะอยู่ใกล้สนามบินแบบสุดๆซึ่งใช้เวลาเดินทางเพียงแค่8 6นาทีเท่านั้นทำให้ผู้โดยสารไม่ต้องรีบตื่น In, a and a also free. and air travel enthusiasts. In our cafe and restaurant, you can buy coffee, cakes. ไอศครีมแซนด์วิช e ์ค่ะโรงแรมนี้นะคะก็เหมาะสําหรับผู้ที่จะไปทรานสิตไปประเทศอื่นๆน,นะคะแต่ว่าก็จะต้องปิดหูหน่อยนะคะเพราะว่าเครื่องบินนี่คงจะดังมากเลยทั้งลงทั้งขึ้นอยู่ตรงทรานตรงแท็กซี่รันเวย์เลยทเดียวค่ะสําหรับช่วงนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะกับ h HighSO ไฮโ l Happenings และชุดพิธีกรในวันนี้ขอขอบคุณ j u s t p ป u าด้วยละคะ่ะสําหรับช่วงนี้พาเราไปก่อนสวัสดีค่ะ ถ้าคิดอีกทีหนึ่งนะไม่เหมาะคนที่จะต้องเดินทางนะพอสมมติจะต้องเดินทางอีก12ชั่วโมงบนเครื่องบินต้องมาน,นอนในเครื่องบินอีกเห็นก็แบบ <laughs> ถึงแม้จะสบายแค่ไหนก็เถอ,อะเนาะเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ากับ True Visions อัปเดตครับ